ส่งเสริมสังคมดีมีอารยสถาปัตย์โดยปตท.พลังที่ยั่งยืน เที่ยวเมืองไทยหลงรักประเทศไทยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สสส.สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ใหม่ Toyota Fortuner ที อาร์ ดี Sportivo ผู้นำมีได้หนึ่งเดียว สายการบินไทยแอร์เอเชียใครๆก็บินได้บริษัทกรังปรีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด เมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมาการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.ได้จัดประชุมแผนปฏิบัติการส่งเสริมตลาดการท่องเที่ยวไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่โรงแรมรีเจนต์ชะอำโดยมีผู้บริหารการท่องเที่ยวไทยจากทั่วโลกเดินทางมาร่วมประชุมกันอย่างคึกคักนะครับเพื่อกำหนดแนวทางในการร่วมฟื้นฟูความเชื่อมั่นให้กับเมืองไทยในเวทีโลกเสริมสร้างบรรยากาศที่ดีส่งเสริมการท่องเที่ยวตามนโยบายคืนความสุขให้กับประชาชนของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ครับ
ประเด็นใหญ่สุดวันนี้คือเรื่องอะไรครับ
ก็คือประเด็นท้าทายก็เนื่องจากว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทย นะการเกินเขาเรียกประท้วงหลายปี ทำให้ความเชื่อมั่นนักท่องเที่ยวตก ตอนนี้เนื่องจากว่า เรามีโจทย์ใหญ่ที่ต้องสร้างก็คือว่าต้องทำรายได้ในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เนี่ยให้รายได้ สองจุดสอง ล้านล้านบาท เพื่อให้กระตุ้นเศรษฐกิจไทยให้ดีขึ้น ในการกระทำดังกล่าวเนี่ยเราต้องสอดคล้องกับทางคณะรักษาความสงบแห่งชาติเนี่ยนะฮะหรือคสช.ในการที่จะต้องตอบโจทย์ก็คือหนึ่งในการสร้างความเชื่อมั่น ให้นักท่องเที่ยวเข้าใจว่าประเทศไทยคืออะไร สังคมไทยเป็นไง เราจะให้รู้ว่าประเทศไทยไม่เหมือนที่อื่นเราไม่เหมือนคนชาติอื่นอย่าไปมองเราแบบชาติอื่นๆไม่ใช่
คิดว่าการท่องเที่ยวไทยจะสนองนโยบายได้ยังไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้เราก็ตั้งเป้าไว้ สองจุดสอง ล้านล้านเนี่ยรับรองได้ปีหน้าทำไม่ได้วันนี้ก็กำชับกับผอ.ต่างประเทศว่า เราคิดแบบเดิมๆไม่ได้ละเรามีโจทย์ทางที่การทางคสช.ให้เราทำเนี่ยเราต้องตอบโจทย์ให้ได้เพราะอันนี้เป็นเป้าหมายใหญ่แล้วก็เป็นเศรษฐกิจที่เราต้องช่วยประเทศชาติถึงเวลาเราต้องทำงานให้หนักเปลี่ยนที่ทำงาน แล้วก็ทำการตลาดสร้างความเชื่อมั่นตามนโยบายเลย
ครับ
ให้เขารู้ว่าคนไทยเนี่ยไม่เหมือนที่อื่น
อ๋อครับสถานการณ์การท่องเที่ยวไทยมาถึงวันนี้ผ่านการรัฐประหารมาเข้าสู่เดือนที่สองเป็นไงบ้างครับแนวโน้มจากนี้ไป
นั้นเริ่มดีขึ้นเริ่มดีขึ้นนักท่องเที่ยวเริ่มตอบรับแต่นี้เรื่องนักท่องเที่ยวเนี่ยเราไม่ห่วง ก็คือถ้าเป็นนักท่องเที่ยวที่เป็น repeater เขาจะเข้าใจคนไทยเขาจะมาเขารักคนไทย แต่นี้นักท่องเที่ยวใหม่ๆที่ไม่เข้าใจเนี่ยจะระแวงแต่ผมคิดว่า เราจะทำความเชื่อมั่นให้เกิดขึ้นว่าคนไทยไม่เหมือนที่อื่นมาได้ปลอดภัย
และอีกหนึ่งในมาตรการคืนความสุขให้กับคนในชาติที่ท่านผู้ว่าททท.กำลังเร่งดำเนินการนั่นก็คือการปรับปรุงและพัฒนาอารยสถาปัตย์แหล่งท่องเที่ยวไทยให้ผู้สูงอายุผู้พิการตำรวจทหารผ่านศึกเที่ยวได้เข้าถึงแหล่งท่องเที่ยวได้โดยสะดวกปลอดภัยเป็นธรรมทั่วถึงและเท่าเทียม
คือคำว่าอารยสถาปัตย์เนี่ยผมว่าเป็นหัวใจนะ ตอนนี้การท่องเที่ยวเนี่ยเราจะดูว่าเฉพาะว่าผู้มีเสียโอกาสทางสังคมไม่ใช่อย่างเดียวนะคนสูงอายุด้วย คนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพเรื่องขาบ้างคือเดี๋ยวนี้ไอ้การทำให้คนเดินสะดวกเข้าแหล่งท่องเที่ยวได้ง่ายนะฮะโดยดูทุกกลุ่มเป้าหมายเนี่ยผมว่าอันนี้เป็นหัวใจนะการออกแบบการก่อสร้างโรงแรมที่พักแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยต้องคำนึงถึงทุกตลาดในต่างประเทศเนี่ยเขาคำนึงหมดนะเขาไม่มองด้านเดียวนะเขามองว่าจะบริการใครได้บ้าง ผู้เสียโอกาสทางสังคมได้ไหมคนสูงเดินได้ไหมมาได้ไหมอะไรจะช่วยเขาอันนี้ผมว่าเป็นหัวใจนะคือตอนนี้เรื่องแหล่งท่องเที่ยวหรืออะไรก็ตามตึกสร้างใหม่ละเลยไม่ได้นะอันนี้สำคัญ ทุกคนต้องเที่ยวได้จะเป็นใครก็ตามจะเป็นผู้เสียโอกาสจะเป็นสูงอายุจะเป็นผู้หัวเข่าไม่ดีต้องได้เที่ยวได้
นี่นะครับการท่องเที่ยวไทยเพื่อความสุขของคนทั้งมวลและวันเสาร์หน้ากลับมาพบกันใหม่นะครับเวลาใหม่ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบนาฬิกาเช้าวันเสาร์เพื่ออารยสถาปัตย์ประเทศไทยก้าวไกลในเวทีโลกสวัสดีครับ
ทูตอารยสถาปัตย์
อารยสถาปัตย์